โตลอนโตโตเกียว จากนักคณิตศาสตร์โอลิมปิก การคำนวณ damage การคำนวณ เอช พี การคำนวณ mana โอกาสความน่าจะเป็น ชายผู้ใช้ตัวเลขมองเห็นอนาคต และการเป็นแชมป์ The International ได้อยู่ในการคำนวณของเขาหมดแล้ว และเรื่องราวจะเป็นมายังไง พบกับผม ZzMan ผมมีไอเทมดีๆมาแนะนำเป็นของที่ผมใช้อยู่เป็นแว่น OPHTUS รุ่นซีโร่ใส่แล้วสบายตาเล่นเกมได้นานขึ้น ไม่เจ็บหูเมื่อใส่หูฟัง และโคตรจะทน เพราะทำจากวัสดุพรีเมียม สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่าง ใช้ Code ZzMan ได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทเลยครับผม ต้องขอชี้แจงก่อนนะครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้มาจากคำสัมภาษณ์ของโตรอนโตโตเกียวเองนะครับที่เป็นภาษารัสเซีย และก็มีส่วนหนึ่งที่ถูกแปลมาเป็นภาษาอังกฤษ และผมเองก็ได้เรียบเรียงเนื้อหา แปลมาเป็นภาษาไทยอีกทีหนึ่งครับ ถ้ามีตรงไหนตกหล่นเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอเล็กซานเดอร์โตลอนโตเคอร์เทคชายผู้เป็นอัจฉริยะทางด้านคณิตศาสตร์ เคยเข้าแข่งขันคณิตศาสตร์โอลิมปิก ชายผู้พิมพ์ Easy Game ใส่ทีม โอ จี ชายผู้พาทีมสปิริตคว้าแชมป์ ที ไอ โตลอนโต บ้านเกิดอยู่ที่เมืองทูวา ทางตอนใต้ของไซบีเรีย ติดกับรัฐอันไตและมองโกเลีย มีเชื้อสายเอเชีย หน้าของพี่แกเนี่ยก็เลยออกเอเชียแบบจีนๆหน่อยนะฮะ แต่ด้วยความที่เขาเกิดมาพร้อมกับสมองอัจฉริยะ เรียนเก่งมาตั้งแต่เกิด ผมไม่เข้าใจว่าสิ่งที่ครูเขียนบนกระดานมันยากตรงไหน เพื่อนถึงตอบไม่ได้กัน ผมมองโจทย์บนกระดานแวบเดียวผมก็เข้าใจมันได้ง่ายๆแล้ว และผมผลการเรียนดีมาโดยตลอด คณิตศาสตร์นะมันง่ายมากๆนะ และเคยไปแข่งคณิตศาสตร์โอลิมปิกมาแล้วหลายรอบ คว้าเหรียญ คว้าถ้วย คว้ารางวัลมาแล้วจนเต็มบ้าน ในเมืองที่ผมอยู่ และครอบครัวผมไม่ค่อยสนับสนุน Esport มากนัก มีเพียงเด็กๆ ห้าหก คน หมกตัวอยู่ในห้องคอม ตอนเด็กๆ ครอบครัวของโตลอนโต ให้เขาตั้งใจเรียน โฟกัสกับการเรียน เขาเลยไม่ค่อยเล่นเกมมากนัก และตอรอนโตก็ได้เข้ามหาลัย ด้วยความที่เขาเรียนเก่งมากๆ เคยแข่งคณิตศาสตร์โอลิมปิก เขาเลยสามารถสอบเข้ามหาลัยในมอสโก ในคณะที่มีชื่อว่าคณิตศาสตร์ และไซเบอร์เนติก ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะที่เขาว่ากันว่าเขายากที่สุดในรัสเซีย ด้วยความที่ก่อนเข้ามหาลัย ครอบครัวค่อนข้างที่จะจำกัด ไม่ให้เขาเล่นเกม แต่พอขึ้นมหาลัย เขารู้สึกเป็นอิสระมากขึ้น ในช่วงมหาลัยปีหนึ่ง เขาได้กลับมาสัมผัสเกม Dota ทู อีกครั้ง หลังจากที่เขาได้เล่น Dota ทู มันทำให้ตอรอนโตรู้สึกเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น เขาเลยตัดสินใจเลือกที่จะสร้างทางเดินชีวิตในแบบของเขาเอง ตอรอนโตรู้ตัวเขาเองดีว่า ถ้าเล่น Dota ไปด้วย เรียนไปด้วย มันไม่ work แน่ ต้องเลือกสักทางหนึ่ง เขาเลยบอกกับครอบครัวว่าจะลาออกจากมหาลัย เพื่อ turn pro เป็นนักกีฬา Esport ในเกม Dota ทู หลังจากที่ผมได้บอกกับครอบครัวว่า ผมจะลาออกจากมหาลัย บ้านก็แทบแตกเลยแหละพ่อแม่บอกกับผมว่า ผมเรียนดี เกรดดี คะแนนดี และเคยแข่งคณิตศาสตร์โอลิมปิกมาก่อน พ่อแม่เลยหวังว่าผมจะจบมหาลัยและหางานทำที่ดี แต่ทุกอย่างก็พังลง เพราะผมเอาแต่นั่งตีดอทนะนะ ก็นะ ผมไม่ต้องการชีวิตแบบนี้ การเรียนมันน่าเบื่อ ผมเลยออกมาหางานทำอยู่พักหนึ่ง แต่ก็คิดได้ว่าไปเที่ยวกับเพื่อนดีกว่า ใช้ชีวิตวัยรุ่นให้สนุก หลังจากที่ผมได้ออกจากมหาลัย ผมก็มาหวด Dota อยู่ระยะหนึ่ง จนไต่ rank ติด top สามสิบ เลยแหละ แต่ก็คิดได้ว่าการหมกตัวอยู่แต่ในห้องเล่น Dota ทู ไม่ได้พบผู้คน ไม่ได้เจอธรรมชาติ ใช้ชีวิตแบบเดิมๆ มันทำให้ผมเป็นโรคซึมเศร้า จน rank ร่วงลงมาอยู่ที่ top สามร้อย และหลังจากที่ตอรันโตเนี่ยพยายามไต่ rank อยู่นานนะครับ เขาก็คิดได้ว่าแม่งไม่มีจะแดกว่ะ แน่นอน ผมพยายาม turn pro กับ Dota ทู มานานมาก ผมก็คิดได้ว่าผมไม่มีจะแดก เลยไปหางานทำดีกว่า เป็นเด็กเซิร์ฟ เป็นพนักงานธนาคาร ผมทำงานวันละ สิบสอง ชั่วโมง งานมันหนักมากเลยแหละ จนเก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง และณจุดจุดหนึ่ง ผมก็ถึงทางตัน ผมเลยบอกกับพ่อแม่ว่า ขอเวลาให้ผมสักปี เพื่อที่จะเป็น pro player Dota ทู ผมทำให้เขาผิดหวังกับการเรียน ลาออกจากมหาลัย ถ้าพ่อแม่จะปฏิเสธเนี่ย ผมก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะ แต่คุณรู้ไหม ครอบครัวผมบอกกับผมว่าอะไร เขาบอกกับผมว่าจะทำอะไร เขาก็จะสนับสนุนผม ผมเลยขอเงินพ่อแม่ทุกเดือน เพื่อมาฝึก Dota ทู ทุกวันยังไงล่ะ และเรื่องเงินเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป และทางตอรันโตโตเกียวนะครับ ก็เล่น Dota ทุกวันครับ เพื่อที่จะ turn pro เป็น pro player เกม Dota ทู ครับ และในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ นะครับตอรันโตได้ทำทีมกับเพื่อนในชื่อ Yellow Submarine นะครับ และทำผลงานได้ค่อนข้างดี จนทางทีมสปิริตที่กำลังหาผู้เล่นอยู่ก็ถูกชะตา จนดึงเข้าร่วมทีมแบบยกชุดครับ และในการแข่ง The International ครั้งที่ สิบ นี่เองนะครับ ก็มีคนไปสัมภาษณ์ตอรันโตนะครับว่าหลักการทางคณิตศาสตร์ช่วยเล่น Dota ทู ไหม ทางตอรันโตนะครับก็ตอบว่าแน่นอนการเล่น Dota ทู ไม่ใช่แค่การคลิกเมาส์และจ่าย skill มันต้องใช้สมอง คิดแบบมีตรรกะ การคำนวณ mana คำนวณ เอช พี ศัตรู คำนวณ damage ศัตรูมีเกราะเท่าไหร่ combo ไปตายไหม หากลบเกราะจะทำ damage ได้เท่าไหร่ ต้องตัดสินใจเร็ว แม่นยำ ห้ามพลาดในการจ่าย skill Dota ทู ก็เหมือนหมากรุก แต่ซับซ้อนมากกว่า มีปัจจัยภายนอกมาได้เสมอ แต่คณิตศาสตร์ก็สามารถคำนวณและมองอนาคตได้ อย่างตอนที่ผมเจอ โอ จี ผมชนะเลนกลาง และผมก็เดินเกมแบบง่ายได้ แต่ตอนที่ผมพิมพ์ Easy Game ใส่ โอ จี น่ะผมไม่ได้มีเจตนาอื่นหรอกนะ ผมเคารพ โอ จี คือต้องบอกแบบนี้นะครับว่าชีวิตของโตรอนโตเนี่ยมันไม่ได้ง่ายดายเลยครับ เพราะว่าครอบครัวของเขาเนี่ยก็ไม่ได้สนับสนุนการเล่นเกมสักเท่าไหร่ครับ คือต้องบอกแบบนี้นะครับว่ากว่าเขาจะได้จับ Dota ทู จริงจังเนี่ยเริ่ม turn pro ช้ากว่าคนอื่นมากๆครับ กว่าโตรอนโตจะได้หวด Dota ทู แบบสุดแรงเนี่ยก็ปาเข้าไปมหาลัยนู่นแหละครับ ทั้งๆที่ pro player คนอื่นเนี่ยเริ่มการ turn pro มาก่อนหน้านั้นซะอีก และด้วยความที่โตรอนโตเนี่ยเคยเป็นนักคณิตศาสตร์โอลิมปิกนะครับ เคยแข่งในระดับภูมิภาคมาแล้วหลายรายการครับทำให้ในหัวของเขามีการคิดแบบมีตรรกะ มีการคำนวณอย่างสม่ำเสมอฮะ เขาใช้สมองในการเล่นตลอดครับ ในการเดินเกม ในการอ่านเกม ในการ combo skill และในการคำนวณต่างๆครับ จนทำให้เขาเนี่ยสามารถคาดการณ์ได้ว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นได้ภายในเกม คือตอรันโตเนี่ยเป็นคนที่น่าสนใจมากๆครับ และทีมสปิริตเนี่ยถือเป็นทีมที่มามืดมากๆอ่ะ แทบไม่มีใครรู้จักเลยฮะ และด้วยความที่ไม่มีใครรู้จักนี้เองครับ ไอ้เจ้าตอรันโตเนี่ยก็ห้าวห้าวนะครับ ไปพิมพ์ Easy Game ใส่ทีม โอ จี เรียกได้ว่าแฟนคลับของทีม โอ จี เนี่ยก็ไล่ถล่มด่ายับฮะ และผมเนี่ยก็พยายามหาโซเชียลมีเดียของตอรันโตนะครับว่ามีอะไรบ้าง คือไม่มีอะไรเลยครับ นอกจาก ไอ จี อย่างเดียวนะ ไม่มีช่องทางการติดตามอย่างอื่นเลยครับ นอกจาก ไอ จี นะ และในอนาคตเนี่ยเหมือนตอรันโตเนี่ยจะบอกว่าพยายามจะสร้างคอนเทนต์บนแพลตฟอร์มอื่นๆให้มากขึ้นนะฮะ และด้วยความที่เหล่าวัยรุ่นรัสเซียเนี่ยคว้าแชมป์ The International ได้ครับ ถือเป็นรายการ Esport ระดับโลกอีกรายการหนึ่งเลยแหละครับ จนทางปูตินนะฮะประธานาธิบดีรัสเซียครับได้กล่าวแสดงความยินดีด้วยตัวเองเลยครับ คือแปลได้ประมาณว่าขอแสดงความยินดีให้กับการคว้าแชมป์ The International ที่เป็นครั้งแรกที่มีสโมสรจากประเทศรัสเซีย คว้ารางวัลอันทรงคุณค่านี้ได้ แม่ เรียกได้ว่าปูตินเนี่ยออกปากชมด้วยตัวเองเลยนะฮะ และต้องขอย้ำอีกทีนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะฮะ แปลมาจากคำสัมภาษณ์ของตอรอนโตเองนะครับ ในภาษารัสเซีย ถ้ามีเนื้อหาตกหล่นยังไงเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยสามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ